ค่ะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองแสนแสบนะคะส่วนใหญ่เห็นด้วยค่ะที่รัฐบาลนั้นมีแผนระยะยาวนะคะที่จะฟื้นฟูแล้วก็แก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียในคลองแสนแสบด้วยงบประมาณกว่า แปดหมื่นสองพัน ล้านบาทค่ะแต่ยอมรับนะคะว่าการจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ได้ผลนั้นจำเป็นนะคะที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะคะแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนหรือว่าไม่เปลี่ยนตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปีหน้าที่จะเกิดขึ้นนี้ก็ตามค่ะ ภาพเรือวิ่งรับส่งผู้โดยสารไปมาบนน้ำคลองสีดำขยะมูลฝอยลอยมาเป็นระยะส่งกลิ่นเน่าเหม็นเป็นภาพจำที่ทำให้หลายคนนึกถึงคลองแสนแสบจากจุดเสื่อมโทรมขีดสุดสู่แผนปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูคลองแสนแสบให้ใสสะอาดด้วยงบประมาณกว่า แปดหมื่นสองพัน ล้านบาทภายในระยะเวลา สิบเอ็ด ปีทีมข่าวลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านริมคลองแสนแสบทันทีที่รัฐบาลมีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการดังกล่าวโดยชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างเห็นด้วยที่จะมีการแก้ไขปัญหาเพราะมองว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่ผ่านมาแม้จะมีความพยายามในการแก้ไขปัญหามาหลายครั้งแต่การฝันจะได้เห็นน้ำในคลองแสนแสบใสสะอาดนั้นยังเป็นภาพที่นึกไม่ออก นายวิชัยแสงทิพย์อายุ ห้าสิบ ปีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมคลองแสนแสบมานานกว่า สิบ ปีเล่าให้ฟังว่าคลองแสนแสบในอดีตที่เคยเห็นนั้นมีสภาพที่เสื่อมโทรมมากกว่านี้เนื่องจากน้ำในคลองเน่าเหม็นอันมีสาเหตุมาจากการปล่อยน้ำเสียลงคลองการทิ้งขยะลงคลองขณะที่สภาพริมคลองก็ค่อนข้างเปลี่ยวและเคยมีคนที่ดื่มสุราจนเมาตกลงไปเสียชีวิตมาแล้วหลายรายแต่ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมากรุงเทพมหานครมีการจัดเก็บขยะและปรับภูมิทัศน์ริมคลองใหม่เช่นมีการทำรั้วเหล็กกั้นปลูกดอกไม้ปัญหาที่เคยมีจึงค่อยๆลดลงแต่อย่างไรก็ดีหลังรัฐบาลมีแผนพัฒนาฟื้นฟูในระยะยาวตนก็เห็นด้วยและมองว่ามีความเหมาะสม
ก็เมื่อก่อนก็มีผักตบชวาเยอะทางกทมก็พยายามมาเก็บนะ เป็น ก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่น้ำนี่มันก็ยังเหมือนเดิม บางทีก็หนักกว่าเดิมเมื่อก่อนมี เด็ก ลงว่ายเล่นตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้ว มันอัดมันเหม็น ต้องร่วมกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตามตึกตามอพาร์ตเมนต์ ตามร้านอาหาร
เช่นเดียวกับนางสาวนุไอยงมยูโซอายุ สามสิบเก้า ปีกล่าวว่าสภาพคลองแสนแสบในปัจจุบันถือว่าดีกว่าแต่ก่อนมากแต่หากรัฐบาลมีแผนจะแก้ไขให้ดีขึ้นก็เห็นด้วยส่วนจะทำได้หรือไม่นั้นส่วนตัวมองว่าขึ้นอยู่กับทุกฝ่ายที่จะร่วมมือกัน
แล้วก็มันแบบมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็ขยะ แต่ก่อนมันแบบน้ำมันเหม็นมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะก็คือทำให้น้ำมันใสขึ้นกว่านี้มันก็จะดีมากค่ะ
ทั้งนี้จากการพูดคุยและสอบถามกับชาวบ้านทั้งสองคนที่อยู่ริมคลองถึงการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะมีขึ้นพบว่ามีทั้งที่เห็นว่าควรเปลี่ยนให้คนใหม่มาทำหน้าที่และบางคนมีชื่อในใจแล้วขณะที่บางส่วนมองว่าใครก็ได้ขอแค่เข้ามาแล้วจริงใจในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหามลพิษการจราจรน้ำท่วมขังหรือแม้แต่น้ำในคลองแสนแสบก็สามารถแก้ไขปัญหาได้
ที่เขาจะลงไม่มีก็เก่งๆกันทุกคนนะอ่า เห็นว่าคุณอะไรชัชชาติใช่ไหม ก็เก่งคนละอย่าง ครับ <laughs> ผมระดับด็อกเตอร์นำหน้าทั้งนั้น <laughs>
คนเปลี่ยนผู้ว่ากทมได้หรือยัง
อันนี้ <laughs> ใครเป็นก็ได้ค่ะ ขอให้พัฒนาประเทศให้แบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ให้เจริญขึ้นนะคะ
หลังจากนี้ยังต้องจับตาดูว่าแผนหลักการพัฒนาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมคลองแสนแสบระยะเวลา สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จำนวน แปดสิบสี่ โครงการ วงเงินกว่า แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเสนอ เพื่อมุ่งแก้ไขปัญหาน้ำเสียในคลองแสนแสบ ที่ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญ จะเป็นจริงได้หรือไม่ หากแก้ไขไม่ได้งบประมาณกว่า แปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ก็อาจจะละลายหายไปกับคลองแสนแสบเช่นเดิม